PSP 3000 นะครับ สีชมพู สีนี้หาค่อนข้างยากนะ ที่แบบสภาพสวยๆแปลงพร้อมเล่นเมม 32 กิกอะแดปเตอร์ของเทียบให้นะครับ ใช้งานโอเคเลยนะครับ สภาพก็ตามสภาพมือ2นะครับ พวกปลั๊กพวกอะไรก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ในส่วนของการชาร์จนะครับเสร็จแล้วมีเป็นซิลิโคนเคสนะครับ ตัวนี้เป็นซิลิโคนเคสมือ2นะครับ ก็ให้ไปด้วยสีชมพูตรงกับ สีตัวเครื่องเลยนะครับ โอเค แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งก็เป็นกระเป๋า Air Foam ตัวนี้นะครับ เป็นกระเป๋ากันกระแทกตัวนี้ก็เป็นมือ2นะครับ สภาพก็ยังโอเคอยู่นะ สีดำมีสายคล้องแบบนี้ให้ไปด้วยนะครับสำหรับตัวกระเป๋านะ เอาไว้ พกพาเอาไปเล่นข้างนอกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ ตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น สีชมพูนะครับ แล้วก็สภาพ body เนี่ยผมว่าให้สวยมากประมาณ 90% ได้นะครับ แต่เสียดายที่ตัวนี้เนี่ยมันไม่มีจอมันไม่มีฟิล์มหน้าจอติดมา มันก็เลยจะมีเป็นพวก รอยขนแมว อะไรอย่างนี้นะให้เห็นบ้างเวลาเราส่องแสง แต่ว่าถ้าเราเล่นไม่มีผลแน่นอน นะครับโอเคด้านซ้ายให้ดูปุ่มมันก่อนดูอนาล็อกนะครับนี่ผมทำความสะอาดใหม่แล้วก็ เช็ดเรียบร้อยนะครับ ก็ สภาพสวยนะครับ ก็จะมีเป็นรอยนิดนึงนะครับจางๆนะครับ แล้วก็ D-pad ก็ กดได้ปกตินะครับสังเกต body มันจะเป็นสีชมพูที่แบบเป็น มี เงินเงินนะอยู่ด้วยนะครับ โอเคเขาเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจนะครับด้านขวามือเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม XO นะครับ แล้วปุ่มด้านนี้ก็คือสภาพโอเคทุกปุ่มเลยนะครับ ด้านบนประมาณนี้นะครับ เป็น ช่อง mini USB ไว้ลงเกมไว้ต่ออุปกรณ์เสริมนะครับ ตัวนี้รีวิวการใช้กล้องไปด้วยนะครับ ก็คือต่อได้ปกตินะครับ นี่คือสภาพด้านบน ด้านขวามือก็จะประมาณนี้ ไม่มีรอยตกกระทบหรือว่าแตกอะไรนะครับ ด้านล่าง ช่องหูฟัง serial number นะครับ ช่องชาร์จสภาพสวยนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นตัวMemory stick นะครับ ก็เป็นเมมแบบแปลงนะครับ เมม32 กิกนะครับ มีเกมพร้อมเล่นนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของฝา UMD ก็ เปิดปกติมีสปริงนะครับ ด้านหลังนะครับ สังเกตดูนะจะเป็น เวอร์ชัน AKB นะครับ แล้วก็มีเป็น ชื่อน่าจะเป็นชื่อของนักร้องวงนี้นะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ สวยมากนะครับ ด้านหลัง นี่แทบจะไม่มีรอย อะไรที่ หนักเลยนะครับ สีนี้เป็นสีชมพูเล่นแสงดีมากนะครับ โอเคเรามาลองเปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้เมม32 กิกแล้วก็ แปลงพร้อมเล่นแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดู System Setting กันก่อนนะครับ test Analog test ตัว RL ให้ดูนิดหนึ่งนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคเดี๋ยว ไปดูกันต่อที่ Battery Information ตัวนี้อยู่ที่ 85% นะครับแน่นอนว่า น่าจะเป็นแบตเทียบกันหมดแล้วครับแบตแท้เนี่ยค่อนข้างหายากก็มีราคาสูงตัวนี้เป็น ซอฟต์แวร์ 6.61 Pro C นะครับ P212 อันนี้เป็นชื่อเครื่องนะครับสามารถ เปลี่ยนได้นะครับโอเคมานี้เดี๋ยวให้ดู จอนะครับจอของตัวเครื่องตัวนี้จอ สวยเลยนะครับแทบจะไม่มีสีเหลืองเลยนะครับบริเวณขอบ นะครับอันนี้จะมีเล็กๆจริงๆนะครับคือแบบ ตำหนิจอเนี่ยแบบน้อยน้อยมากนะครับแต่ว่าเสียดายที่มันไม่มีฟิล์มหน้าจอติดมันก็เลยมีรอยขนแมว ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยหลอกซ้ายขวาขึ้นบนใช้งานได้ปกตินะครับนี่คือในส่วนของ หน้าจอกับหน้าหลอกนะครับต่อมาเรามาดูที่ เมมนะครับ เกมในเมมนะครับก็มีเป็น FIFA Street Dragon Ball Z นะครับInferno พวก Crisis Core The Third นะครับเป็น Warrior Orochi นะครับ Tennis Tekken Super Mario เป็น PES 2021 นะครับ Need for Speed Shift นะครับ Monster Hunter 3 นะครับ Midnight Club มีเป็น Metal Gear Solid Harvest Moon นะครับ GTA Vice City นะครับมี God of War อีก2ภาค Fight Night Naruto นะครับ Dynasty Warrior PES 2010 Dragon Ball Z Naruto Hero นะครับ Dragon Ball Shin Budokai PES 2013 Burnout Dominator นะครับX-Men PES Resident Evil นะครับแล้วก็มีเป็นเกม PS1 อีก2เกมนะครับที่เหลือเป็นพวก เมนูนะครับ Profile Recovery เอาไว้ restart เครื่องเวลาเรา เกมหายหรือว่าแบตหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เกมก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวทดสอบให้ดูสัก เกมหนึ่งแล้วกันนะครับ test เข้าเกม เป็น Tekken แล้วกันนะครับเข้าเกมได้เร็วดี ใครที่หาสีชมพูอยู่นะครับผมบอกเลยว่าเครื่องนี้ body สวยมากนะครับ แต่เสียดายที่จอไม่มีฟิล์มมาก่อนหน้านะครับแต่ว่า รอยขนแมวมันก็ไม่ได้เยอะแบบจนน่าเกลียดนะครับก็คือเล่นได้ สบายๆเลยนะครับ อันนี้เราลองมา test เกมสักนิดหนึ่งครับ ในส่วนของปุ่ม นะครับใช้งานได้ปกติปุ่ม PS นะครับแล้วก็ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับมิวเสียงก็ ใช้ได้ปกติปรับแสงหน้าจอก็ปรับได้ปกตินะครับ ไม่มีเสียหายในส่วนของการใช้งานปุ่มฟังก์ชันด้านล่างตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามา test ปุ่มในการเล่นนิดหนึ่งนะครับ ตอบสนองได้ดีนะครับในการใช้งาน โอเคครับ ก็เบื้องต้นก็ test ให้ชม คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ก็ตัวนี้ สภาพสมบูรณ์แล้วก็ body สวยมาก ก็อยู่ที่ราคาประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับว่าสีนี้ก็ค่อนข้างจะ หายากอยู่พอสมควรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยกันครับ สวัสดีครับ